สวัสดีครับ ข้าวครัวกับ naikaidang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชิมนะครับ แกงหมูสับสะตอใส่กุ้งนะครับ ส่วนผสมก็มีดังนี้นะครับ หมูสับนะครับ สะตอกุ้งสดนะครับพริกแกง กะปิแล้วก็ กะทิสดนะครับ เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เราก็ เอาหมูบดนะครับ เอามาผัดก่อนนะครับ เรามาผัดเพื่อให้ หมูมันเริ่มที่จะสุกเริ่มที่จะคายน้ำออกนะครับ ครับ แกงหมูสับสะตอใส่กุ้งนะครับ ก็เป็นแกงกะทินะครับ สำหรับชาวใต้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ รสชาติก็ อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเอง ก็ชอบเมนูนี้มากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมว่ามันรสชาติก็ มันจะออกเผ็ดนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นสะตอนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยทานนะครับ วันนี้ก็ ลองตามมาดูกันนะครับ ว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วก็ทำคล้ายๆกับแกงกะทิปกตินะครับ ที่ เพียงแต่อาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างจาก คนอื่นๆทำนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยผมจะเอาหมูเนี่ยเอามารวนให้พอมัน เริ่มที่จะสุก หมูก็จะคายน้ำออกพอหมูคายน้ำออกเสร็จเนี่ยเราก็ออกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำกะทิเข้าไปแทนนะครับ น้ำกะทิเราก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเราเอาใส่กับหมูเนี่ยฮะเรามาผัดหมูเพื่อให้มัน รสชาติมันกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราไว้ใส่ตอนที่ ใกล้จะเสร็จนะครับ เพื่อทำให้สีสันของแกงเนี่ยมันดูน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ พอเราใส่กะทิเสร็จนะฮะเนี่ยเราก็ผัดให้มัน หอมพอกะทิก็จะเข้ากับหมูสับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงนะครับพริกแกงผมก็ผสมกับกะปิเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงมาผัดนะครับ ส่วนพริกแกงก็ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับ ใส่มากใส่น้อย บางคนก็ชอบทานเผ็ด บางคนก็ไม่ชอบทานเผ็ด ก็ ดูพอประมาณนะครับ ส่วนผมอาจจะใส่เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องก็นะครับ เพราะว่าผมชอบทานเผ็ดนะครับ <coughs> ทีเนี้ย เราก็ผัด พริกแกงนะครับ กับหมู ที่เราใส่กะทิไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันผัดให้มัน สุกนะครับ เมนูนี้นะครับ เป็นเมนูที่ อร่อยเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมเองนะครับ เคยทานตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็จะมีน้ำปลา มีเกลือ มีน้ำตาล แล้วก็รสดีนิดหน่อยนะครับ ส่วนน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าน้ำตาลเนี่ย ถ้าเราใส่เยอะเนี่ย เดี๋ยวมันจะหวานไปนะครับเพราะมันจะหวานกับ เพราะว่า กะทิมันจะหวานของมันอยู่แล้วนะครับ พอเราปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ใส่สตอลงไปนะครับ สังเกตว่าผมใส่สตอก่อนนะฮะก่อนที่จะใส่กุ้งเพราะว่ากุ้งเนี่ย มันเป็นเขาเรียกยังไงอะกุ้งเนี่ยมันจะสุกง่ายนะครับเพราะถ้าเราใส่เข้าไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวกุ้งเนี่ยมันจะแข็งนะครับ เพราะกุ้งเนี่ย เพราะฉะนั้นพอเราใส่สตอและใส่กุ้งนะครับ คนอื่นๆก็อาจจะใส่กุ้งก่อนสตอนะครับเพราะปรุงรสชาติได้ตามที่เราต้องการนะครับเราก็ใส่กุ้งนะฮะ กุ้งเนี่ยสังเกตว่าผมจะไม่ใส่เป็นตัวนะครับกุ้งผมจะเอามาหั่นเป็นท่อนๆๆๆนะครับเพราะว่าหมูมันเป็นหมูสับนะครับเพราะว่า ถ้าเราใส่กุ้งเป็นตัวไปเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยยังไงอะไม่ค่อยเข้ากันนะครับเพราะฉะนั้นกุ้งเนี่ยเราก็จะ หั่นเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือ ลงไปนะครับ เพราะว่ากะทิเนี่ยผมบอกแล้วว่าเราแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยเราไปผัดกับหมูตอนแรกนะครับส่วนที่2ก็ เอามาใส่ตอน ที่เราแกงจะเสร็จนะครับมันจะทำให้สีสันของแกงเนี่ยดูสวยงามน่ารับประทานนะครับ พอมันเดือดนะครับเราก็ เอาใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับเพื่อ เพิ่มความหอมนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับแกงหมูสับ สตอนะครับใส่กุ้งสดนะครับซึ่งเป็นแกงกะทินะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่อง YouTube นายไข่แดงผู้ชายแหลงกลางนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ แกงหมูสับสตอใส่กุ้งเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ